โอ้เสียงปีปีนอนกลนไหม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอ้เสียงปีปีนอนกลนไหม สวัสดีค่ะ มาดูเด็กหน่อยนะคะ นอนทั้งพี่และน้องเลย แม่ยืนเฝ้า เสียงพี่ปีนอนกลนทวนๆเลย แม่ที่แสนดียืนเฝ้าลูกนอน อีหลาหน่อยนอนของหยองอยู่ คดของจ่องอยู่ เดี๋ยวไปดูพี่ปีกัน เสียงนอนกลน เสียงพี่ปีนอนกรน ว่า เห็นแต่หน้าขาวหน่อย เสียงนอนกลนนะพี่น้อง นอนในหลุมไหม ปวดเสียงกล บ่แม่นหลับแต่ลูกเด้อพ่อก็หลับ พ่อก็นอนหลับเหมือนกัน หลับทั้งพ่อและลูก เสียงพี่ปีนอนตดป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 ดเลย หาดูได้ยากนะ พี่ปีนอนตอนกลางวันนี่ เหมือนแม่ต่ายวันนั้นนะ นอนตอนกลางวัน นอนตอนเช้า เด็กหน่อยกวนเนาะ เด็กหน่อยกวนแม่เนาะ บรรยากาศดีนะคะ ลมพัดวอยๆเลย ลมพัดตึง พัดตึง เด็กน้อยก็เลยนอนดี แม่ก็ยืนกินหญ้าเฝ้าลูกไปติ ลูกทั้งสองนอนอย่างสบายใจเพราะว่ามีแม่ยืนเฝ้า แม่เฝ้าหลาอยู่แม่นเนาะ แม่ยืนเฝ้าหลาอยู่ นอนจะได้เงียนโคตรทะเลอยู่ คุณแม่เฝ้าลูก คุณแม่เฝ้าลูก กินหญ้าเฝ้าลูกจ้า ปวดอึติ ถอยหลังไปละ มันขาด ลมเย็นดีนะคะ เด็กน้อยก็เลยพักผ่อนแบบตามอัธยาศัย หลับสบาย ท่านอนเลย ท่านอน นอนกดต้องงองอยู่ มันหนาว มันเย็น มันเย็น มันหนาว เฮ็ดคอรออยู่ เด็กน้อยเฮ็ดคอรออยู่ นอนอาปากอีกต่างหากนะ ไอ้เบิ่งพี่ปีนอนอาปากคือน้องบ่ สไตล์เดียวกันนอนอาปากคือกันเลย อันนี้ก้อนขี้ช้างใหญ่ อันนั้นก้อนขี้ช้างน้อยพุ่นนอนเฮ็ดคอรออยู่พุ่น คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ดูช้างนอน เวลาพักผ่อนนะคะ เวลาพักผ่อนของน้องช้าง บรรยากาศดี ตอนกลางคืนน่ะ มันไม่มีลมแบบนี้นะคะ ยุงมันเยอะ ตอนกลางคืนยุงมันเยอะ มันไม่มีลม ก็เลยนอนไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ มานอนตอนเช้าเอา ลมเย็นดี ถ้านอนทั้งสามนี่คือโหสุดยอดเลยนะ ถ้าแม่ต่ายนอนด้วยเนี่ย คือได้ภาพสวยมากเลยนะคะ แม่ยืนหลับนะแม่ ลูกนอนแต่บ่กล้าถิ่มตัวลงนอนคือกันนะ ลูกๆนอนหมดแล้ว คุณแม่ก็ยืนเฝ้าสิคะ เป็นภาพที่น่ารักมากนะคะ อบอุ่น คุณแม่ลูกสอง ยืนเฝ้าลูกใหญ่กับลูกสาวน้อยนอน ไปเบิ่งก่อนขี่ช้างน้อยเฮา คูลูคูลูคูลู เปลี่ยนท่าใหม่แล้ว เหยียดขาแล้วบัด นอนเหยียดขาแล้ว เหยียดขาคือพี่แล้ว ขี้โผกลมป๊อก ถ้าข่อยนอนนี่เนาะเนาะเนาะ อ้าปากจังบ้องนะ กว่าจะหลับได้นะ กวนแม่หมดมือ พอไปตัดอ้อย เล่นโซอยู่เบิดมือ บ่ยอมนอน งั้นถ้าแม่ๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ 1ไลค์ 1แชร์ คือ 1กำลังใจนะคะ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดแชร์ กดไลค์ ไม่ข้ามโฆษณา ก็ขอบพระคุณมากๆจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆ บ๊ายบาย